สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ เป็น BS Playtime แทนนะครับ แล้วก็ผมได้เปลี่ยนชื่อเรียกตัวเองเป็น Two แล้วก็ วันนี้นะครับเราจะมารีวิว deck เอ็กเซ่ซี้ด ฟอร์มูล่า นะครับ เอาละครับ เราไปเริ่มจากสปิริตค่าร่ายน้อยก่อนเลยนะครับ ครับ เริ่มที่ใบแรกนะครับ เป็นโคเรออนนะครับ โคเรออนเอามาลดค่าร่ายครับ แค่นั้นแหละครับ ใบต่อมาครับ สัตว์ลำดับที่1นะครับแคนนอนพูม่านะครับ ใบนี้นะครับถือว่าเป็น gem สีขาวด้วย แล้วก็เมื่อโจมตีจั่วการ์ด1ใบนะครับ แล้วก็พอใช้ skill ของรีโวทีก้านะครับ จะทำให้การเปิดนะครับเป็น3ใบแทน ใบนี้สำคัญครับ เอามา3ใบ ใบต่อมานะครับ สัตว์ลำดับที่9 Accel 8 นะครับ ใบนี้นะครับไว้ใช้ช่วง ตอนที่ต้นเกมนะครับเอามาบึ้มสนามคู่แข่งได้ด้วย ทำลาย BP ไม่เกิน 6,000 แล้วจั่วการ์ด1ใบนะครับ และยังสามารถทำลาย Nexus ได้ด้วยนะครับ ใบนี้ก็สำคัญครับ เอามา3ใบ ไว้สำหรับทำลาย Nexus ใบต่อมานะครับ ใบนี้ครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ สาวกลำดับที่1เรเดียนะครับ ใบนี้ผมเอาไว้ ยกหลุมนะขึ้นมือ1ใบ ก็ส่วนใหญ่ว่ายกตัวสำคัญขึ้นมือนะครับ ใส่ไป2ใบพอ แล้วก็ยังมีความสามารถเมื่อ seal นะครับสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพและ10มงกุฎทั้งหมดของเรานะครับ เมื่อถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของคู่แข่งนะครับ จะยังคงอยู่บน field ในรูปแบบเสื่อมสภาพ ใบต่อมาครับ ใบนี้เป็นใบกันของ deck นี้นะครับ ผมจะใส่เป็น มนุษย์จักรกลลำดับที่6นะครับเซเฟอร์ดอล ใบนี้ใส่4ใบเอ้ย3ใบ3ใบนะครับ เมื่อกี้หลุดมา4เฉย ใบต่อมานะครับ สัตว์ลำดับที่51รีโวโคเรออนนะครับ ใบนี้ตัว search ครับ ใส่3ใบ ใบต่อมานะครับ มังกรยุทธจักรพรรดิดาบ เซ็กทอลดราก้อนนะครับ ใบนี้ใส่3ใบครับ มีความสามารถคือ Soul Burst นะครับ หลังจากเราเสีย life นะครับทำลายสปิริต BP ไม่เกิน 15,000 คู่แข่ง1ตัว เมื่อไม่สามารถทำลายสปิริตคู่แข่งโดยเอฟเฟกต์นี้ได้นะครับ ส่ง life คู่แข่ง1เม็ดลง reserve นะครับ อย่างน้อยก็ถ้าเกิดทำลายไม่ได้ก็ขอยิง life แล้วกันครับ แล้วก็เมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับ สามารถเลือกโจมตีไปที่สปิริต ultimate คู่แข่ง1ตัวได้นะครับ เลือกเป้าได้ด้วย ใบนี้นะครับ3ใบ ใบต่อมานะครับ 12 จักรพรรดิเทพแห่งปีขารีโวทีก้าครับ ใบนี้จัดไปเลยครับ3ใบ เร่งจั่วได้แถมยิง life ได้ด้วย ใบต่อมานะครับ สุดยอด 12 จักรพรรดิเทพ เอ็กเซ่ซี้ด ฟอร์มูล่า นะครับ ใบนี้นะเป็น ace card ของ deck นี้นะครับ ความสามารถนะครับ เมื่อสปิริตโจมตีนะครับ ซิลสามารถนำ soul core บนสปิริตนี้วาง life เราได้นะครับ เพื่อ turn นี้สปิริตนี้จะถือว่าเป็นเลเวลสูงสุดนะครับ อันนี้ ไม่ใช่ซิลธรรมดานะครับ อันนี้ ผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับ ก็จะ อันนี้หน่อย โอเคครับต่อมานะครับ ระหว่าง seal นะเมื่อสปิริตโจมตี ทำลาย spirit ultimate คู่แข่ง1ตัวนะครับ เอ้ยทำลาย spirit ultimate คู่แข่งที่มี BP ไม่เกินสปิริตนี้กี่ตัวก็ได้นะครับ แต่ไม่เกินจำนวนของสปิริตเผ่า 12 จักรพรรดิเทพ หรือ 10 มงกุฎของเรานะครับ และสามารถเลือกระบุสปิริต เลือกระบุการโจมตีไปที่ spirit ultimate ของคู่แข่ง 1 ตัวได้ เมื่อจบการต่อสู้นะครับที่ถูกป้องกันโดยสปิริตหรือ ultimate ที่ถูกเลือกโจมตีนั้น ต่อจำนวนสปิริตหรือ ultimate ที่ถูกทำลาย ในการต่อสู้นี้ โดยเรา 1 ตัวนะครับ ส่ง core life คู่แข่ง 1 เม็ดลง reserve คู่แข่งนะครับ เอฟเฟกต์ตัวนี้โคตรยาวเลยครับ ใบนี้ใส่ 3 ใบครับ ไว้ล้างสนามได้ด้วยเนี่ยครับ ต่อมานะครับจะเป็น Brave นะครับ Brave ผมใส่เป็น Phoenix Cannon 3 ใบนะครับ ไว้สำหรับทำลาย Nexus แล้วก็ลง Imagine เพิ่มได้ด้วย ใบต่อมาครับเป็นสุดยอดเทพมารอัคคีนะครับ ใบนี้มีความสามารถครับ เมื่อ Brave นี้ถูกอัญเชิญนะครับ ทิ้ง burst คู่แข่ง1ใบนะครับ แล้วก็เมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับ สปิริตนี้ BP บวก 5,000 double drive นะครับ ถ้าสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพรวมร่างอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับของ Brave นี้ หลังจากการต่อสู้ สปิริตนี้สามารถโจมตีต่ออีก 1 ครั้งนะครับ ก็ตีเพิ่มไปอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ใบนี้นะครับใส่ 3 ใบนะครับ จริงๆจะใส่เป็น เทพมารอัคคีเฉยๆก็ได้นะครับ เทพมารอัคคีก็เอามาทำลายสปิริตคู่แข่งได้ครับ จัด burst ได้ Magic ผมใส่เป็น Revolt Draw ครับ จั่ว top deck หรือใต้ deck ได้ครับ 2 ใบ Nexus ผมจะใส่เป็นเทือกเขาโต๊ะ 3 ใบนะครับ ไว้สำหรับกันสปิริตเผ่า 12 จักรพรรดิเทพนะครับกับ10มงกุฎของเราทั้งหมดนะครับ จะไม่กลับขึ้นมือเข้า deck จากบน field โดยเอฟเฟกต์คู่แข่งนะครับ ใบนี้ใส่ 3 ใบไว้กันยกนะครับ ใบต่อมานะเป็น Circuit เฮิร์เคิร์มผมใส่ไป 2 ใบพอ เนื่องจากว่า ตอนผมเกิด เอ้ย ตอนผมเปิดนะครับ ผมเปิดไม่ได้ตัวของ 12 จักรพรรดิหรือ 10 มงกุฎเลย ผมเปิดเจอแต่ Imagine โอเคครับ ใบนี้นะครับใส่ 2 ใบ ตัว deck ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แนวทางการเล่นของ deck นี้นะครับ ก็ช่วงต้นเกมนะครับ ถ้าเกิดมีโคเรออนก็ลงๆไปเลยครับ หรือว่ามี Nexus ก็แปะตามไปเลยครับ เวลา turn หน้าครับ เราจะได้มี gem ไว้สำหรับลดค่าร่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีใบนี้นะครับ ในช่วงต้นเกมแล้วคู่แข่งมีการ์ดในสนามนะครับที่พลังน้อยๆนะครับ เราเอามาบึ้มก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยนะครับ เราบึ้มไปแล้วก็ได้จั่วด้วย ใช้ไปนะครับบึ้มจั่ว แล้วก็ พอ turn หน้าเขามี Nexus มาอีกแล้วก็สามารถลงมานะครับ เพื่อทำลาย Nexus เขาได้อีกได้ แล้วเราจะอาจจะใช้ถ้าเกิดต้นเกมแล้วมีโคเลออนนะครับเราจะลงตัวอื่นไปก็ได้ครับเช่นจะลงเป็นแคนนอนพูม่าไว้เด้งจั่วได้นะครับ สั่งตีจั่วหนึ่ง ตัวของโคเลออนนะครับหลักๆผมใน deck นี้ผมก็จะใช้แค่ลดค่าร่ายแหละครับมันลดค่าร่ายจักรพรรดิเทพได้ เพราะฉะนั้น เราจะสามารถเลือกไม่ลงก็ได้ครับตัวโคเลออนเราไว้ลงตอนที่เราจะอัญเชิญจักรพรรดิเทพตัวเก่งๆก็ได้เพราะมันลดได้เยอะอยู่นะครับลดได้ทั้ง2เม็ดเนี่ย ความสามารถของมันนะครับเมื่อทำการเชิญการ์ดสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพนะครับจากในมือนะครับ cost ของการ์ดนั้นนะครับจะลดลง1ทำให้เราอัญเชิญจักรพรรดิเทพได้ง่ายขึ้น ไม่เข้ากล่องโอเคครับ ก็จะไปประมาณนี้นะครับ ส่วนเซ็กเทลนะครับตัวนี้นะครับ ผมจะชอบเอาตัวนี้มา burst set ในช่วงกลางๆเกมถึงท้ายเกมนะครับเพราะว่า ผมกะไว้ยิง life อย่างเดียว หรือถ้าเกิดคุณคิดว่าในช่วงต้นเกมคุณจะเจอกับพวกสปิริตที่แบบ เอามาปูทางไปโหดๆนะครับคุณจะอาจจะ burst set เซ็กเทลดราก้อนครับเอาไว้บึ้มก่อนก็ได้ครับ ตัว deck ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ